เบกกี้มาทางนี้หน่อย
มายาTV อวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มันกว้างขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ตอนเนี้ยมองไม่เห็นจอแล้วกล้องเบลอ เออ ถ่ายไม่ได้เพราะไม่เห็นจอ
ขอโทษนะคะ ขอขยับหน่อยได้ไหมคะ
เบกกี้เบกกี้ขอ mini heart ให้หน่อย สวยมาก
ครับ
ขอขอสอบ
ได้ดี
มันไม่เห็น background ข้างหลังไม่เป็นไร
ได้หรอ
ไปดีเนาะ
ไปดีพี่นะไม่ได้เจอนาน
ได้ไหมคะได้เลย
ลืมติดแฮชแท็กกันด้วยนะครับกับ BioActive Grand Opening ครับและอีกสักครู่เท่านั้น เดี๋ยวเจอกันด้านบนเวทีครับกับ Grand Opening ของ BioActive Plus ครับ
เบกกี้ขอทางนี้หน่อย
This is our journey. Back to where it all began, New Zealand. This is Auckland. Everything began right here. In nineteen eighty-four, BioActive was founded by Mister Raymond Clay with a visionary belief that everyone deserves the chance to live a healthier life. Over the past forty years, we have dedicated ourselves to developing
ครับพี่เมย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
โอ้
โอเค
นี่ครับ
ตื่นเต้น
วันนี้มาถึงแล้วครับ
โอเคค่ะ
ครับ อยากให้ได้หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ได้แทนสายตาไปเลยครับ เพราะวันนี้วันที่คุณเมย์รอคอยแล้วก็โอ้โหทุ่มทั้งแรงกายแรงใจมาอย่างยาวนานมาถึงแล้ว เชิญเลยทักทายทุกท่านอยู่ที่นี่ รวมถึงเราถ่ายทอดสดด้วย เชิญได้เลยครับ
โอเคค่ะ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนก่อนอื่นต้องบอกว่าขอบคุณมาก ๆ ที่สละเวลาของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง พี่หมอ เพื่อนๆสื่อมวลชน น้อง ๆ ในวงการ เรียกว่าทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง แล้วก็ซัพพลายเออร์จากต่างประเทศ มีหลายคนบินมาจากนอร์เวย์ สเปน ญี่ปุ่น เพื่อ destination มาที่นี่ destination ที่นี่ก็คือที่พาร์คพารากอน เพื่อต้องเรียกว่าให้เกียรติงานของ BioActive Plus มากๆ รวมถึงคุณแกรมนะคะ ก็สำหรับเมย์เมย์ต้องบอกว่าขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ ขอบคุณเพื่อน ๆ ที่ support ตลอดเลย อุ๊ยตายละตื่นเต้น <laughs> แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับของทุกๆ คนที่ที่มาร่วมอีเวนต์ในครั้งนี้นะคะ
อีกครั้งหนึ่งด้วย สวัสดีครับพี่จี เชิญเชิญตรงกลางก่อนเลยฮะเชิญ
เฮ้ย ครับ ครับ
ทางด้านซ้ายเล็กน้อย
ครับ
แบบตรงกลางเวทีเลยครับเชิญคุณเมย์ใช่ครับตรงกลางเลยฮะ
โอเคครับ
เป็นไงบ้าง
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่สละเวลามาร่วมงานในวันนี้จากใจจากใจมากๆขอขอบคุณทุกคนที่อยู่ในงานวันนี้แล้วก็ขอบคุณแฟนๆขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทีม แล้วก็ขอบคุณ ทุกคนที่ซื้อไปถ้ามีคำไหนที่มากกว่าคำว่าขอบคุณก็อยากจะใช้คำนั้น แล้วก็ ตัวเลขล้าน สำหรับผมมันคือตัวเลขที่ชี้วัดความเชื่อมั่นที่ทุกคนมีให้กับ BioActive เราแล้วก็มีให้กับ Product เพราะส่วนตัวผมเองก็เชื่อมั่นใน Product มากๆแล้วพวกเราก็ develop มันมาจนถึงขั้นนี้ พวกเราเชื่อว่าจริงๆแล้วการดูแลตัวเองมัน มันไม่ควรจะซับซ้อนมันไม่ควรจะยากแต่มันควรจะเป็นเรื่องง่าย เรื่องสนุกแล้วก็ทำได้อย่างยั่งยืนครับ พวกเราก็เลย develop สิ่งนี้มาแล้วผมก็เลยมายืนตรงนี้ในฐานะ Brand and Product Strategy เพื่อพัฒนา Product ที่ทุกคนเชื่อมั่น และเมื่อทุกคนเชื่อมั่นแล้วผมจะไม่ทรยศความเชื่อมั่นนั้นพวกเราจะขอให้คำมั่นสัญญาพวกเรา BioActive จะขอให้คำมั่นสัญญาสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือเราจะทำแบรนด์ให้ยั่งยืนแล้วก็เชื่อถือได้ทุกคนจะไม่ตั้งคำถามว่าสิ่งนี้มีคุณภาพแค่ไหนผมอยากให้ทุกคนซื้อมัน ด้วยด้วยหัวใจที่มั่นใจส่วนข้อสองคือพวกเราจะส่งมอบพฤติกรรม ของสุขภาพที่ดีขึ้น ตอนนั้นผมรู้สึกว่า สิ่งที่พวกเราตั้งใจจะส่งให้ทุกคนมันมันถูกกลั่นกรองแล้วก็ คิดมาแล้วจริงๆขอบคุณมากๆแล้วก็อยากให้ติดตามสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปกับ BioActive ที่เราตั้งใจจะทำพวกเราจะทำให้ทุกคนได้รู้ว่าการดูแลตัวเองมัน มันไม่ใช่เรื่องยากมันไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่มันควรจะต้องสนุกเพราะว่าเราเชื่อว่าการดูแลตัวเองที่ดีที่สุดคือสิ่งที่เราทำได้ ยั่งยืนที่สุดครับแล้วก็ ต่อไปนี้เราจะทำให้ทุกคนได้เห็นมิติของแบรนด์อาหารเสริม ว่ามันจะไม่น่าเบื่อต่อไปแล้วก็อยากให้ทุกคนจับตามองใน step ต่อไปของพวกเราไว้ครับขอบคุณครับ
ปรบมือดังให้กับคุณจีฮะ มันง่ายมากฮะโอเคครับเชื่อเชื่อมั่นและเห็นอะไรในในคุณจี
ค่ะ เอ่อตอนต้องบอกว่าตอนแรกที่รู้จักเขาคือไม่รู้ว่าเขาเป็นดารา
ไม่รู้ว่าคุณจีเป็นดาราด้วย
เพราะว่าไม่เคยดูซีรีส์ไม่ค่อยเราไม่ได้เข้าโรงหนังมาสองตั้งแต่โควิดเลยทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยเข้า
โอ้โห
ไม่รู้ว่าจีเป็นดาราไม่รู้ว่าจีเป็นพระเอก เอ่อไม่รู้จริงๆแต่ว่าวันที่เขามาเนี่ยคือเขาอยากมาผลิตสินค้า
ไม่รู้เลย อืม
สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำงานด้วยกันได้คือข้อหนึ่งอะคำแรกเลยเขาพูดว่า เขาอยากผลิตสินค้าที่ดีมากๆดีแบบดีสุดๆเลยโดยที่ไม่มีกำแพงราคา แล้วก็เออคนนี้เริ่มเริ่มมีเขาเรียกว่าจริตตรงกันละ mindset ตรงกันข้อแรก
อ่า
ข้อที่สองเออเขาสามารถ ถอดหัวโขนของความเป็นดาราของเขาได้
อืม
เพราะว่าเราบอกว่าเอ้ยถ้าทำงานด้วยกันเนี่ย เธอต้องไม่ใช่ดารานะเพราะว่าเราไม่ได้คบกันหรือคุยกันในฐานะดารา
อืม อือฮึ
แต่ว่าเราต้องมาเป็น business partner กัน
เออ
แล้วข้อที่สามคือมันคุยกันรู้เรื่องอะคุยรู้เรื่องหมายความว่าเขาคุยภาษาคือเขาเป็นคนอ่าน
เออ
paper เยอะมาก อ่ะอย่างอาจารย์เอกราชหรืออะไรของคุณก็เลยแบบรู้สึกว่าโอเคเราน่าจะทำงานด้วยกันได้ก็เลยก็เลยมาเป็น partner กัน
นะฮะก็เป็นที่มาของวันนี้ที่เราได้มาเจอกันและนอน
That's right.
ส่งเสียงดังๆมาครับ พรีเซนเตอร์ Bioactive Plus Concentrated Liquid Gold คุณคิมเบอร์ลี่ คิมเชิญนะไมค์ด้านนี้เลย แล้วขออนุญาตเชิญนะกับ Founder และ Co-founder ด้านบนเวทีอีกครั้งครับ คุณเมย์และคุณจีครับ เชิญฮะ เชิญครับ พี่ใช่ครับ พี่เมย์ด้านนี้ พี่จีด้านนู้นใช่แล้วครับ ว้าว โอ้โห อือหือสวยไหมครับทุกคน
สวยไหมสวยไหม เหมาะสมไหมเหมาะสมไหม
Absolutely stunning สมมง
ที่สุดสมมง
สมมง สมมงมาก ต้องถามพรีเซนเตอร์ก่อนเลยครับ เป็นไงบ้างที่ได้ร่วมงานในวันนี้ และรู้สึกไงบ้างในฐานะพรีเซนเตอร์ครับ
โอ้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ <laughs> คืองานแบบยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการมากๆเลยค่ะ ก็ อันดับแรกก็ต้องขอบคุณทาง Bioactive นะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณเมย์นะคะ พี่เมย์ค่ะ ที่เลือกให้คิมมาเป็นเอ่อส่วนหนึ่งของครอบครัว Bioactive ค่ะ คือรู้สึกว่ามันมากกว่าการเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยแหละ เพราะว่าจริงๆเป็นคนที่ซื้อเอง แล้วก็กินอยู่แล้วค่ะ
Real user
ใช่กินตัวคอลลาเจนนะคะ
อ๋อ เออ เยี่ยมอยู่แล้ว งั้นวันนี้ง่ายเลยแล้วก็โอ้โห easy yes มาก ใช่ไหมฮะ ต้องถามคุณเมย์ครับ ทำไมถึงต้องเป็นคิมเบอร์ลี่
อันดับแรกเลยน้องทีมมาซื้อตัวคอลลาเจน คือเขาคือ real user ที่กินทั้งคอลลาเจนแล้วก็แอสตาแล้วเขาบอกว่าเขากินตัวญี่ปุ่นมา สี่ห้า ปีปะ
ค่ะใช
สีชมพูตัวญี่ปุ่น
่
ก็เลยบอกว่าคิมหยุดอันนี้แล้วลองอันนี้ก่อน แล้วเขาประทับใจมาก
ใช่
กดเอง Shopee Lazada something สักอย่างกดเอง
คือพี่เมย์ส่งมาให้กินก่อนครั้งแรก
ก่อนส่งให้น้องก่อนครั้งแรก
แล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าห้าวันนะไม่เห็นผลลัพธ์อ่ะคือมาด่าพี่ได้เลย
แกโยนทิ้งไปเลยแกไม่ต้องกินต่อ
โห
ใช่
แต่ขอเขาสองตลอดต้องเลยแล้ววันละสองขวดพี่มดดำบังคับกินมาก
จริงวันนั้นพี่เนยก็อยู่พี่เนย
บังคับ เขาก็แบบแกของแกนะมันไม่ได้หมื่นมิลลิกรัมพี่เชื่อหนูหนูขอห้าวันถ้าไม่ดีพี่ไม่ต้องกินอะไรเงี้ยมีผู้ใช้จริงทั้งวันเลย
ใช้จริงทั้งนั้นเลยนะฮะ
ใช่ ค่ะก็เลยแบบติดใจเลยอะ
หรอเป็นยังไงอ่ะ คือมันผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้างเราชอบอะไรบ้างอ่ะ
คือรู้สึกว่าเอาจริงๆคือไม่ถึงห้าวันอ่ะก็รู้สึกว่าผิวแบบเริ่มลื่นขึ้นเริ่มแบบดีขึ้นแล้วก็ก่อนที่จะได้มาเป็นพรีเซนเตอร์เรามีการคุยกันมาก่อนใช่ไหมคะแล้วก็พี่ เมย์ก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวก่อนวันงานอ่ะ boost เลยนะอัดไปเลยแบบว่าสองซองอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นคนที่แบบค่อนข้าง
เออ
strict มากกับการดูแลตัวเองใช่ไหมบอกว่าสองเลยเหรออ่ะโอเคจัดไป
ครับ ครับ
สองก็สอง
สองก็สองก็คือเนี่ยหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
ก็คือกินทุกวันเลยคือรู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวคือแบบลื่นขึ้นลื่นจริงๆอ่ะให้พี่เมย์จับจากวันนั้นอ่ะ
เรื่องจริง
เอ้ยดีขึ้นดีขึ้นเลยดีดีละคือต้องบอกว่าสาว bioactive หรือ skin ของ bioactive มันจะแตกต่าง ทุกคนลองลูบแขนตัวเองได้สำหรับคนที่กินอยู่ อย่างที่บอกบอกตอนข้อแรกเนี่ยคือเขา real user
ครับ
ข้อที่สองเนี่ย ถ้านึกถึงตัว gold หลับตาในประเทศไทยหรือ global market อะเมย์นึกถึงใครไม่ออกจริง
อืม
คนที่สะท้อนถึงความแบบ healthy skin แล้วก็ premium ความน่าเชื่อถือ trustworthy แล้วก็ออร่าความเป็น glow ที่ inside อะในประเทศไทยเอาตรงๆหน้านั้นขึ้นมาหน้าเดียวก็คือคิมเบอร์รี่
อืม
ขอบคุณค่ะ
ซึ่งทุกทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันในทีม เราบอกว่าเธอฉันนึกไม่ออกจริง เราไม่ได้เราการที่เราจะเลือกพรีเซนเตอร์หนึ่งคนหรือคนที่จะมาถ่ายทอดให้กับทุกๆคน มันต้องบ่งบอกถึงสิ่งนั้นได้จริงๆ
ครับ
สะท้อนให้รู้สึกว่ามันถูกต้องมันถูกตรง
ครับ
เมย์ก็รู้สึกว่าสิ่งนี้ใช่ และซึ่งสำคัญมากๆคือหนึ่งจุดคือ เขาคือตัวแทนของ global
อืม
แต่ละสินค้าที่ทีมเลือกอ่ะมันคือ global ทั้งนั้นเลย
อืม อืม
ถ้าจะเห็น แล้วน้องไม่เคยเขาเยอะอ่ะโอ๊ยขอโทษไม่ใช่ เขา strict เออคล้ายๆกัน
อ่า
โอเค
เยอะ
เยอะแบบ in a good way แบบ
เยอะก็ได้อะค่ะ
เออมันมันมันเส้นบางๆเนาะคือเขา
meticulous เออ detail อ่ะ
strict เขาไม่ได้ พี่เชื่อว่าคิมน่าจะถูก ทาบทามให้ให้เลือกสิ่งนี้เยอะมาก เพราะเขาเป็นตัวแทนที่จะเป็น spokesperson ให้กับทุก user ดังนั้นเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะ strict มาก
อืม
เราเลยรู้สึกว่านึกถึงใครไม่ได้จริงๆ ก็เลยเป็นคิมเบอร์รี่
เยี่ยมมาก
ใช่ปะ
โกจริงฮะแล้วก็รู้สึกเหมาะมาก
มันดูถูกต้อง
อยากฟังจากพี่ทิม อยากให้ define คำว่า gold ในมุมมองของคิมเบอร์รี่
ในมุมมองของคิมเหรอคะคิมว่าคำว่า gold เนี่ยมันไม่ได้เป็นความแพงไม่ได้เป็นความพรีเมียมอย่างเดียวอะค่ะแต่ว่ามันสะท้อนถึงความแบบความสุขความสง่างามความเปล่งประกายแต่ว่าในขณะเดียวกันคือมีความแบบมีพลังในตัวของคำว่า gold ด้วยค่ะและคิมเป็นคนที่ชอบถ้าถ้าสังเกตคือคิมเป็นคนที่ชอบใส่เครื่องประดับสีทองชอบอะไรที่เป็นสีทองอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อืม เอาครับ step ต่อไปครับ เชิญหักได้เลยนะฮะ เปิดได้เลยครับ Mister Greg, please tear the lid open. Yes. All right. Don't pour just yet. Don't drop just yet. We'll count down together. เดี๋ยวนับถอยหลังพร้อมกันนะ Let's count down together from five, four, three, two, one.
There you have it, the official launch of BioActive Plus. ยินดีด้วยนะครับกับ BioActive Plus ครับใช่แล้ว เช็คได้เลย เชิญเลยครับ Yes Yes shake it well shake it well. Absolutely amazing. A big big round of applause. นี่แหละฮะกับความยิ่งใหญ่ฮะ BioActive Plus เกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อย Let's do one more photo. Yes. เชิญเลยครับ ยิ้มสวยๆกับกล้องเลย เช็คเสร็จเรียบร้อย Beautiful.